Diamond Royale ใหม่ Wi-Fi โรกจิตวิญญาณแห่งคาวบอยสาว คลิกที่นี่ อ่ะ คลิกก็คลิกนะครับ ยิ่งเชื่อคนง่ายอยู่ด้วย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ชุดใหม่ในตู้สุ่ม diamond เปลี่ยนอีกแล้ว รอบนี้เป็นชุดคาวบอยของตัวผู้หญิง ก็ต่อเนื่องกับชุดคาวบอยตัวผู้ชายคราวที่แล้วนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะคล้ายๆกันเลย มีไฟตรงบริเวณ เอ่อ กระโปรงหรือกางเกงหรือผ้าคลุมกางเกงอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นตรงชายผ้าข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ต้องใช้กี่ใบ ผมมีเลข lucky อยู่ แปด คราวที่แล้วชุดคาวบอยตัวผู้ชายเนี่ยผมจำได้เลยโดนไป สิบสี่ รอบนะครับ มาดูว่าตัวผู้หญิงนี่อาการมันจะดีขึ้นหรือเปล่า หนึ่งเซตจะมี สี่ ชิ้นที่ผมชอบสุดน่าจะเป็นทรงผมเนี่ย เป็นทรงถักเปียออกสีทองส้มๆนะครับ มาลุยกันดีกว่าวันนี้ขอสัก สองสาม รอบได้ไหมจะได้ไม่เกลือ มาครับ โอ้โห เข็มปิด เดี๋ยวรัวยาวต่อไปเลยนะครับ รอบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เก้ารอบ เก้ารอบนี้ก็มาไวกว่าชุดตัวผู้ชายนิดเดียวเองนะครับ เค็มเหมือนเดิม ส่วนตัวผมเก้ารอบ ส่วนคุณผู้ชมนี่กดกันไปกี่รอบกันครับ ก็เป็นชุดที่ซ่อนแค่เกราะกับหมวกไม่ได้ซ่อนเป่านะครับ ถามผมว่าสวยไหมนะเหรอ ผมมองว่าก็เฉยๆนะ ไม่ได้สวยอะไรมาก ใส่ได้แค่รอบเดียวก็เก็บเข้าตู้เหมือนเดิมนะครับ คือช่วงนี้ freefire มีชุดเข้ามาถี่เกินไป มันเลยทำให้แต่ละชุดดูไม่มีคุณค่าเลยนะครับ เหมือนเน้นปริมาณแต่ไม่เน้นคุณภาพยังไงก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาลุยในโหมด สี่ วี สี่ นะครับ เพราะว่ามันมีปืนใหม่มาให้เล่น นี่เป็นปืนลูกโม่คู่ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ มีให้เล่นเฉพาะในโหมด สี่ วี สี่ เท่านั้นนะ เดี๋ยววันนี้จะโชว์เล่นทั้งเกมเลยนะครับ แต่ว่าเกมแรกเนี่ยยังไม่มีตังค์ซื้อ เราต้องใช้ลูกโม่เดี่ยวไปก่อน ลูกโม่เดี่ยวก็ เอ็ม ห้าร้อย ไง เออ เดี๋ยวจบเกมนี้ถึงจะซื้อปืนได้นะครับ มาครับ ลุยกันจังหวะนี้ มากับใครครับเนี่ย แก๊งไก่กุ๊กดาไก่พอเพียง ดึงหัวไปก่อนแต่ไม่โดน ดึงว่าวโชว์ไปหนึ่งที ดึงหัวรอบสองก็ยังไม่โดน ดึงรอบสามหัวแตกแน่นอน ไปครับเดินหน้าต่อเหลืออีกสามคนเราต้องยิงให้ได้เยอะที่สุด ยิ่งยิงเยอะก็จะมีตังค์ซื้อปืนได้เฮ้ย ผู้สาว แคโรลีนหัวแตกเฮ้ย หัวแตกแตกกันรัวๆจังหวะนี้เอาละเหลือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายท้ายสุดยอดมนุษย์อุลตร้าแมน อยู่ไหนวะ เอ๊ไปไหนแล้วหรือว่าอยู่ที่ฐานแน่ๆเลยถ้าเกิดไม่วิ่งออกมาอย่างนี้น่าจะยืนยิ้มอยู่ นี่ไงยืนยิ้ม ยืนยิ้มเหรอเราอ่ะ <laughs> สงสัยจะเติมมาเยอะ ยืนลอยอยู่ขอบวง มาครับเกมสองเกมนี้เราก็จะมีตังค์ซื้อปืนแล้วนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เป็นปืนลูกโม่ที่ยิงแรงใช้ได้เลยนะแต่ถ้ายิงไกลๆเนี่ยมันอาจจะดีดนิดนึงนะครับหนึ่งแมกกาซีนจะมีสิบสองนัดนี่เท่เปล่า ใส่เข้ากับชุดคาวบอยเนี่ยเท่มากนะจริงๆมันมีสองแบบนะมันมีปืนแบบแมกกาซีนพกคู่อีกแบบหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องเล่นด่านไหนเพราะว่าในโซนฟรีสไตล์มันจะมีให้ลองทั้งสองปืนนะฮะมาลุยกันพักพวกตามข้าพเจ้ามาเฮ้ยโหมีคนจะโดดขึ้นหลังคาแต่ว่ามันไกลไป เราต้องยิงระยะประมาณกลางๆถึงจะดี ปังปังปังมา ปังปังปังเสียงอย่างเพราะแต่ว่ายิงไม่โดน ปัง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  ปัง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 อ่ายิงตัวก็ล่วงได้ จะดึงหัวจะดึงไม่ขึ้น อุ๊ย บนหลังคาเหรอเราอะเอาไอวอลยัดหน้าไปหนึ่งที มันมีตัวเล่นเหลี่ยมไว้คุณผู้ชม แนะมันเล่นบนหลังคาขึ้นไปยิงยากอะ เดี๋ยวผมขึ้นไปหาเหลี่ยมเล่นข้างบนก่อนต้องหลอยให้ได้เฮ้ย จะดวลปืนเหรอ <laughs> หัวแตก แรงนะทำเป็นเล่นเห็นป่ะเข้านัดสองร้อยอ่ะนี่ไอตัวบนหลังคาโผล่มาดิ โผล่มาดวลกัน อุ๊ย โอ้โห ประมาทไปหน่อยพลาดเลย เขาโผล่มาแต่หัวนิดเดียวมันยิงไม่ได้อ่ะเอาละจังหวะนี้มาดูกันว่าทีมผมจะสามารถกู้วิกฤตกลับมาได้หรือเปล่าเหลือไก่กุ๊กเบอร์สองคนเดียวยังไงครับจังหวะนี้ไก่กุ๊กโอ้โหเรียบร้อยล้มสี่แต่ว่าไก่กุ๊กน่าจะมีที่ชุบชีวิตพยายามชุบขึ้นมาและฟื้นขึ้นมาและโอ้โหล่วงไปอีกรอบ ชีวิต ทีมผมทำไมรวยแท้เกมที่สองซื้อที่ชุบชีวิตแล้วเหรอ ไม่ซื้อปืนใช่ไหมเราอะ มาต่อกันที่เกมที่สามตอนนี้คะแนนเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ผมละหนักใจกับทีมผมเหลือเกิน นี่โชว์ท่าใหม่เติมเงิน ปั๊มลูกโป่งบูย่าปุ่ม หน้าล็อบบี้อันยังใหญ่เอามาใช้ในเกมอันติ้วหนึ่ง ปุ่ม <laughs> เหมือนเหงาว่าเหมือนไม่มีอะไรเล่นน่ะ มาตามมาแก๊งไก่น้อยเดี๋ยวพี่จะแบกน้อนๆเองวิ่งตามพี่อย่างเดียวเป็นพอที่วิ่งตามนี่ไม่ใช่อะไรนะเผื่อพี่ล้ม เฮ้ย นี่ไงเราดึงหัวโชว์ดึงหัวแต่ติดตัว งงนี่งงนะงงนะเนี่ยยิงหัวเข้าตัวเฮ้ยผู้ใดมันลอยหลัง นี่ไงเรา นี่ไงเรา บอกแล้วใหญ่พี่เอาจริง ยิงหัวติดตัวมีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว เฮ้ยคนสุดท้ายตามพี่มาน้อนๆเสียงมันอยู่ด้านในนี้แต่ว่า ชั้นไหนก็ไม่รู้ที่รู้ๆไม่น่าจะใช่ชั้นรักเธอ ข้างล่างหรือเปล่าเสียงมาจากตรงนี้นี่ไงยืนนิ่งด้วย ดึงหัว ดึงหัวหัวแตก <laughs> เหมือนเหงายังไงไม่รู้แม่สาวคาวบอยเฉา ต่อไปเป็นเกมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้ๆตอนนี้นำอยู่ สองหนึ่ง คือมันเป็นปืนที่ยิงแรงมากนะลูกโม่คู่เนี่ยถ้าเขาไม่ใส่หมวกอะนัดเดียวล่วงนะครับสองร้อยกว่าแต่ถ้าเขาใส่หมวกก็อาจจะต้องมีนัดที่สองเวลาเล่นอะพยายามดึงเป้าขึ้นมันจะได้ดีดเข้าหัวนะครับนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ยิงระยะไกลปังปัง ปัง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 เฮ้ย ปัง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  ปัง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  อ่ายิงสิบนัดโดนนัดหนึ่ง ถ้าเข้าหัวมันจะแรงมากนะคุณผู้ชมถ้าเข้าตัวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ปืนนี้ เหลืออีกสองคน อันแน่ไปไหนกันหมดหายเงียบกิ๊บเลยนะ จ้าเอ๋เฮ้ย ปัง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 หุยดูดิเขาหัวร้อยเก้าแปดสองร้อยสิบสี่นี่นะยิงตูดแถมให้ด้วยเฮ้ยเจอละปัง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  ปัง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 อ่า วายระยะ อีหยังว่าวายระยะ ชื่อแปลกๆนะเราชื่อเหมือนไม่ได้ตั้งเองอะเหมือนกดสุ่มลูกเต๋าตอนเริ่มเกมแล้วก็ตั้งมา เอาละครับตอนนี้คะแนนกลับมานำที่สามต่อหนึ่งดูทรงแล้วน่าจะปิดเกมกันได้ด้วยสกอร์คะแนนสี่ต่อหนึ่งแน่นอน ยังไงครับจังหวะนี้ไก่กุ๊กเดินไปคุยกับพอเพียงว่า เราชนะแน่เลยเกมนี้พอเพียงพี่เขาแบกเราได้แน่ๆ น้ำมะนาวหน่อยไหมน้ำมะนาวต้องเข้าแล้วแหละนะไก่กุ๊ก มาน้อนตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะโชว์วิชาดึงหัวร้อยเมตรจังหวะนี้ ปัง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 หุย หัวกระพือเฮ้ยซ้ายวิ่งมาตัวหนึ่ง เราจะต้องวิ่งเข้าไปอ้อมหลัง ปัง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  ปังปังปังหุยร้อยเก้าแปดหัวขมำเนี่ยหัวนัดหนึ่งตัวนัดหนึ่งก็ล่วงแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้เราเห็นตัวข้างบนไอ้ตัวนี้มันชอบเล่นที่สูง ชอบขึ้นมาแคมป์ใช่ไหมเราอะ แคมป์ทุกรอบ เอาละตอนนี้เหลือแค่คนสุดท้าย ยิงซ้ำทิ้งไปก่อน คนสุดท้ายนี่นายจะต้องตายด้วยวิชาพกคู่ของแม่สาวคาวบอย ทีมผมถือ snipe ไล่วิ่งชาร์จอะโหดจัดจัดว่าไงล่ะนายพอเพียงนายยิงกับใครแถวนี้หรือ มีเสียงปืน เอ้า โดนอะไรพอเพียงอยู่ข้างในเหรอ อยู่คนเดียวนี่หว่าแล้วนายเป็นอะไรตายอ่ะ โดนระเบิดตัวเองเหรอเฮ้ยตรงนี้มันมีเสียง ปังปังปัง ปัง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 อ๋อหัวแตก <laughs> งงกับทีมผมจริงๆทีมตรงข้ามไม่ค่อยเท่าไหร่นะงงกับทีมตัวเองมากกว่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดใหม่ในตู้ diamond ชุดคาวบอยสาวแล้วก็ปืนพกคู่นะครับถ้าเกิดว่าอยากดูปืนพกคู่อีกแบบนึงเนี่ยก็ขอไลค์คลิปนี้สัก สามหมื่น ไลค์ละกัน สามหมื่น ไลค์เดี๋ยวจะไปเล่นปืนพกคู่แบบ magazine ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I can leave the crib, can't leave my house without that fire. I done been through shit, but I made my way, I paid the price. Gotta get this shit, wanted this shit for my whole life. Can't sell my soul, I'm way too real, got too much pride. Had to go count me them blues, roll me the gas and I slide. Big shit, new bread, big moves. You can't walk a mile in my size. Your brody a chicken like Popeye. We get up and get it on my side. Growing up, I was shown no love, so I'm not afraid to die.
I've been working all night and day, work nine to five and I broke down the eight. I just need to find a way, gotta raise my seed, I ain't dying today. Fuck nigga, get out the way. You ain't tryna eat, I'ma come down your plate. Fuck nigga, we ain't high, we hanging. Nigga want some, it's mine, get made. Gotta feed my child, my baby. Lay your ass down if you try to take me. I smoke a pound a day if I could. Sometimes wanna fly away. Henny, you got me faded. Been through shit you can't cry away. Wanna hell town to raise, and I'm ten toes down to my dying day. Nine, seven, eight, child, I'm crazy. I don't care about what you got to say. Smoking got me paranoid. Gotta keep that fire today.